สวัสดีค่ะ มาพบกับ Litar Story Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ลิตาก็จะพามา Unbox Plant แกะกล่องต้นไม้ออนไลน์กันค่ะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะคะ วันนี้ต้นไม้ที่เราจะมา Unbox กันก็คือบอนสีนั่นเอง ตอนนี้นะคะกระแสบอนสีค่อนข้างมาแรงเลยค่ะ ลิตาก็เลยสั่งมาทั้งหมดสองต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันเลยค่ะ ซึ่งบอนสีที่ลิตาสั่งมานะคะ ก็สั่งมาจากใน Facebook นะคะ ซึ่งมาจากเพจสุริวัลบอนสีนะคะ ก็เป็นเพจของเพื่อนลิตาเองค่ะ เดี๋ยวลิตาจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่ลิตาสั่งมานะคะ ก็จะมีทั้งหมดสองต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นแรกที่ลิตาสั่งมานะคะ ก็จะเป็นลูกไม้ค่ะ สีก็จะออกกัดสีออกเหลืองๆชมพูชมพูค่ะ ส่วนต้นที่สองนะคะ ก็จะเป็นบอนสีเจ้าหญิงนะคะ ก็จะเป็นบอนสีที่มีลักษณะเป็นสีแดงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นแรกของเรานะคะ ก็คือลูกไม้บอนสีนะคะ ลักษณะสีของเขานะคะ ก็จะเป็นสีเขียว อ่อนๆนะคะ ก็จะมีอมเหลืองหน่อยๆนะคะ แล้วก็จะกัดสีเป็นสีชมพูนิดนึงนะคะ ก็จะมีเม็ดเป็นสีแดงๆ อันนี้เราก็จะมาลุ้นกันนะคะ ว่าตอนโตจะเป็นแบบไหนนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นบอนสีเจ้าหญิงนั่นเองค่ะ บอนสีเจ้าหญิงนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นสีแดงนะคะ ใบค่อนข้างสวยเลยค่ะ ลักษณะของการแพ็คนะคะ ก็จะเป็นการเอากระถางนะคะ ใส่ไว้ในตัวแก้วนะคะ แก้วพลาสติกนะคะ แล้วก็ครอบด้วยแก้วพลาสติกอีกใบหนึ่งด้านบนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ต้นไม้เนี่ยเสียหายนะคะ แล้วก็จะมีการใส่ตัวใยสังเคราะห์นะคะ เข้ามาด้วยนะคะ สำหรับสองกระถางนี้นะคะ ลิตาก็จะยังไม่ได้เปลี่ยนวัสดุปลูกนะคะ แล้วก็จะยังไม่เปลี่ยนกระถางก่อนนะคะ เพราะว่าดูจากวัสดุปลูกที่มากับต้นเลยเนี่ย ก็จะเป็นส่วนผสมหลักก็จะเป็นใบก้ามปูนะคะ ซึ่งเป็นประโยชน์หลักให้กับต้นบอนสีของเรานั่นเองค่ะ ลิตาก็จะยังคงไว้อย่างนี้ก่อนค่ะ ค่ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Litar Story Channel ค่ะ สำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นคลิปอะไรฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ